สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องอนุทัยโยธาทอนนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ map เบสบอลเช่นเคย ซึ่งนี่ผมทำการซื้อ skill ใหม่มาใน skill นี้ก็คือ World Up ซ้ำด้วยไง แล้วก็ผมได้นะไอ้ skill ใบอะแต่ผมขออนุญาตไม่ใช้เนื่องจากว่าผมผมก็น่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันทำอะไรได้เพราะว่ามันสามารถใบศัตรูได้ เออเพราะผมใช้ไอ้ skill มันเออ มันจะเป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปหาดู ที่มันรู้ว่าก่อนเอาผมเริ่มเป็น เอ เอฟ เค โอ้ no อืมนี่ขวาไม่รู้จะทำอะไรแล้วมาผ่านเงินตัวเองเล่นดีกว่า ซื้อแม่งแล้วกัน ผ่านเงินตัวเองเล่นเล่นแล้วกันไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดี หาแค่เงินไม่พอ ให้ skill มันเยอะเข้าไว้อะ รู้ว่า ผ่านเงินตัวเองเล่นไป เฮ้ยเจ้าไปตรงนี้ผมผมไม่ได้เข้าเข้ามาหลายวันแล้วเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อย เอาเอาได้เงินเยอะแล้ว ปึ๊บได้เงินใช่ไหมโอเค เอาของเอาของ นะ เฮ้ย ผมว่าพอเกมกูมันฟรีดิ ไม่รู้ว่ามันจะรีตอนไหนก็เลย อืม อึ๊บ เบียร์เดี๋ยวว่าเนี่ย เฮ้ยผมผมมีหมุนหนึ่งครั้งแต่ตอนไหนเนี่ยจำได้เลย ขออันเท่ได้ไหม เนี่ยมันมันคืออะไรอ่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น อืมพอถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะ เอ๊ะตรงระเบิดนี่ไงอะไร อุปกรณ์ ผมผมมีเยอะเหมือนกันเนี่ย แล้วก็นี่ดาวใหม่ผมเนี่ยดูอย่างเท่เลย เออเออแล้วก็ผมมี มี skill เป็นโกคุแล้วนะ ผมผมพูดไปยังจำไม่ได้จังถึงเวลาเริ่มแบบแล้ว อืมถึงเวลาสินะ มาแล้ว เอาละถึงเวลาไฟ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยคนนั้นเข้ากลางมาเรียไม่ควรไปยุ่งด้วยเด็ดขาดเลย เพราะเข้ากลางมาเรีย เฮ้ยเกมบั๊กไปไอ้ โอ้ทำไม skill กดไม่ติดอ่ะ ผมกดไปแล้วเฮ้ยทำไมกดไม่ติดอ่ะ เกมบั๊กปะเนี่ยเฮ้ยผมกดไม่ติดเนี่ย นี่ผมจำได้อย่างชัดเจนแล้วผมกด skill ว่าผมกด Q ไปแล้วเนี่ยเอาติดนะเออ เอ๊ะทำไมมันกดไม่ติดล่ะผมกดไปแล้วนะ นี่เขาว่าเกมผมกด Q ไปแล้วอ่ะ อืมทำไมมันกดไม่ติดเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอา ผมมีล็อกฟรีฟรีอ่ะ ได้มาตอนไหนเนี่ยอ๋อตอนไปสุ่มในตรงเราก็ อื สเปซ โอ้เงิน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 ไหลมาที่มา อือ วันที่สองเอ้ยลืมรับวันนี้เลยเนี่ย วันที่เจ็ดโอ้ยได้แต่อันนี้เหรอ ยอดได้ดาบใหม่ อันนี้ถ้าเต้นใหม่วันที่ยี่สิบเอ็ดโอเค มันคริสต์มาสผมถึงวันที่สิบเจ็ดเอง โห ผมผมเพิ่งได้อันนี้ อืมผมยังไม่ได้นี่แต่ว่าจะได้ แค่สองวันเอง เยี่ยมเยี่ยมไปเลยคุณ อืม ท่านี้โคตรน่ารักอ่ะ กิ้งเกียร์ไปเกียร์ไปเกียร์มา อืม ผมมีท่าเต้นเยอะนะตอนเนี้ย อืม นี่ นี่ก็เท่ โอ้ยอย่างเท่ นี่มีมีไม่ใช่นี่ นี่ปล่อยหิมะอ่ะอ่ะ ผมกด skill Q ไปแล้วนะผมจำได้เลยอ่ะ เอ้ยทำไมวะเราก็กดกดรอบนี้ เอ้าไม่กดได้เลย อ๋อต้องกดสองครั้งเหรอ แล้วกดค้างวะไม่รู้อ่ะ เอาไว้ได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 ้ข้างบนละ พร้อม คงไม่มีมีเวลาไปแล้วก็กลัวตาย แค่แหละพอจะเอาแชมป์เฮ้ย โอ้โหโอ้โห วงไปเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย เอา ได้ เปิดมาแล้วอืมกี่ผมมาแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายไงวะเนี่ยโอ้ยที่เดียวที่เนี่ย เห็นไหม ช่วงแล้วก็นี่ไปรู้สึกว่าเหมือนจะ หยุดการการเคลื่อนไหวศัตรูด้วยผ่านแล้วว่าแค่ว้าไปหาแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมีเอฟเฟกต์จะช็อตยังไงไม่รู้ น่าจะเคลื่อนไหวไม่ได้มั้งแต่ว่าตีได้ได้อยู่ ยอด เนี่ยบอกเลย เงินผมโคตรเยอะจริงนะ โอ้ย skill กดมาไม่ทันโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเว้ยละ ซื้อเลย ผ่านเงินเล่นไปเรื่อย skill ไหนซื้อได้ซื้อหมดเลยตอนเนี้ย หนึ่งพันหกร้อยโอเค เอ๊ะเดี๋ยวเอาของก่อนนี่รางวัล กดรับมาดาบ จุ่มดาบผมไม่เคยได้ของทองจากไอ้กล่องบ้านเลย เรียบร้อยมาแล้ว เฮ้ย แต่ว่า skill นี้เท่มากนะทุกคนเออ ไม่รู้ว่าไป ผมอยากเล่นโหมดเนี้ย เออ เล่นโหมดนี้สักที ยุบมา อ่า มาแล้ว ถ้าเล่นจะดูเฉยมันก็น่าเบื่อสิ ก็เลยไม่เล่นหมดนี้ซะเลย เออ ก็คือคนทั้งแบบต้องแบบรุมฆ่าบอสเดียว อือฮึอืม มีแค่โหมดเดียวด้วย เฮ้ย โอ้ยเสียดายจัง ผม ผมมีโอกาสกลับไปแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองอะ ใครเป็นวะ เอ้ย คนนั้นเป็น คนนั้น คนนั้นเป็นใจกันโด ผมเรียกว่าใจกันโดแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้เอาค้างค้างค้าง เฮ้ยตกใจนึกว่าจะหลุดแล้วอ่ะ เฮ้ย อย่าค้างอย่างนี้ดิ เฮ้ย โอ้โหโอ้อะไรอะไรโอ้ เอ้า เฮ้ย มันเป้ง ว่าเห็นเปล่ามันเป้งไม่แก้โอ้ โอ้ย ที่ผมผมผมรับรับ ห้าเหรอ ผมผมไม่สามารถมาเหมือนได้อะ ต้องรับนี้ให้ก่อนอืม เออ เอาแน่เกียร์ซุ่มคนเงี้ยทุกคนเห็นไหม เฮ้ย ผมกลับ กลับกลับก็ได้ ถ้ามีใครอยากให้ผมเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่าง description หรือว่าจะให้ผมเล่นแบบ วี เอส ก็ได้นะ กลับ <laughs> กลับแบบตึงๆ อ่า มาพอดีเลยได้เล่นเลย ตอนนี้ผมอยากใช้ใช้ skill มั่ว ผมต้องจริงจัง อย่ามัวแต่ใช้ใช้ skill ต้องมีสติ อย่าเด็กกับ skill มากนั่นแหละเออ เฮ้ย มาพร้อม เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เอาเอาดูจะ bug เข้าไม่ได้ ทำไมช่วงนี้เกมมันช้าๆแปลกๆตรงไหนคิดเอง โอ้ย อะไรอะโป้เหรอเฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โหปะโหแหลกแหลกแหลก ทำไมมันแหลกจังวะ เนี่ยทุกคนดู เห็นไหม ทำไมคนมันถึงแบบเดินแบบช้าๆอือๆแหลกๆจังเลย แล้วผมคิดเองหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย เอ้ยเอาบอลไหนอะเอ้ย เอาบอลหาย เอ้า เฮ้ย คนนั้นตายเฉย เฮ้ย เอาบอลล่องหน <laughs> พี่คิดว่าผมไม่เห็นบอลเข้าสู่ตัวเขาเลยอะ เย้ อย่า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 ที่จะได้ อะไรเอ้า โอ้ยเนาะ ทุกคนสามารถรับมือการโจมตีหมดเลย ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว ผมเอาเอาเอาใบไปแล้วกัน อัปเกรดลงสุดสุดเหมือนกัน เฮ้ยคุณยังอัปเกรดเกรดไม่ตลาดเนี่ยเดี๋ยวรีบ น้ำเอาน้ำอัปเกรดแล้ว ผมจะเอาไอ้พวกนี้ให้ตายทั้งหมดให้หมดเลยเนี่ยแหละเออ เนื่องจากผมว่า นี่ก็ skill เนี่ยผมยังไม่ซื้อแค่ไหน skill นี่ก็ได้ได้รับแล้ว skill เหมือนเหมือนการนายขีดเนี่ยเออ ผมจะใช้ skill นี้เออ ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกคือ ก็ไปตรงเผานี่คือ ต้องใช้ใช้สี่ร้อย Robux ในการใช้ โอ้โหตรงนี้อ่ะ เฮ้ยโอ้ยอยู่เฮ้ยผมสี่สิบคิว คิวแปดร้อยสี่สิบสาม อืมจะว่าครั้งนี้ผมต้องเริ่มจริงแล้ว จริงจังจริงจัง Gaming Gear แต่ก่อนอื่นมันเป็นอะไรวะอ่ะดูกราฟิกดิ ตั้งค่าคุณภาพลองลองปรับให้มันเป็นจำลองปรับให้มันเป็นแบบนี้ดิ เลื่อนขึ้นเปล่าอ่ะอยากรู้อ่ะ ต้องขออภัยด้วยไม่จริงแต่ก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะ ถือว่า let's go อืมใช้ไปก่อนที่จะมีคนใช้ อืมเป็นความคิดจริงเนี่ย อุ้ยมันก็ยังแหลกแหลกแหลกดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโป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  ทำไมเขาบินได้ยังอ่ะ น่าจะโปผมคิดว่าเฮ้ยอย่าอย่า อย่าตีมาอย่าตีมา มันอันตรายเลยพี่ชายเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้ฮะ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  ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะไปอีกรอบนึง จะลงมาแม่เฮ้ยเอาโอเคลงมาแล้ว เฮ้ย โอ้ยเกมแม่งเป็นไรวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ย ทุกคนทำไมเกมมันแหลกขนาดเนี้ย เกมเป็นไรวะ หืม ลองกระเป๋ากราฟิกต่ำสุดนะสิ เอ๊ะแปลกจังเลยแฮะ อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูดูหาดูคนไหม อืมไม่ไม่ไม่เอา อยากลองดูดูหนึ่งหนึ่งอ่ะ มันมันไม่มีแล้วเหรอ จะอันดับอืม ไม่ไว้นั่นอะไร ผมได้ทั้งสองอย่างนี้นะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมผมผมไม่หมุนหนึ่งครั้งเหรอตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเออจะมาหมุนแล้วกัน นี่เงินชัวร์เลย นี่ได้ห้าร้อยบาทอีผมได้ไอ้นี่มาแล้วไอ้ skill โกคูแล้วก็ไอ้ดาบไปด้วย อืมนี่ทั้งสองอย่างแล้ว ดีมาก รอรอรอ รอเกมต่อไปเฮ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ย ผมใช้ไอเรนโกคูแล้วกัน อืมก่อนหน้านี้เพื่อนผมจะได้ว่ามันไม่แหลกขนาดนี้นะ มาบอกว่าตอนนี้นี่จะเล่นได้สุดๆนะ ผมจะได้ปิดคลิปแหละ <laughs> อาจอย่างไวแล้วก็ปิดคลิปอย่างไวเลยเหมือนกัน โอ๊ยขึ้นมาทำไมตอนเนี้ย เอ้ยมาพร้อม let's go ลุยเลย ตอนนี้ผมห้ามตายค่ะ ผมจะมีปุ่มเริ่มเกมเลยแค่เริ่มมาก็ไม่ดีแล้ว เฮ้ยเอา เฮ้ยยายายาว่ะ เอ้ยได้หรอ ตอนนี้ขอแชมป์ได้ปะ โอ้ยอย่าแหลกนี่ใจคอไม่ดีเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไปอ่ะเฮ้ยเอา แตก ผมต้องจริงจังแล้วอ่ะ จริงว่าที่ที่ผมเงียบเพราะผมผมผมจริงจังนะบางบางจุดแล้วนะ เฮ้ยไม่เอาไปไหนอ่ะ เอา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 กลัวปอปอ ไปไหนอ่ะเฮ้ยเอาเอาว่าหายฮะฮะ เกิดเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น เออโอ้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 ไปแล้ว เฮ้ย แล้วผมต้องตีใจใครอ่ะ ตีใจโปอ่ะ ผมจะไปชนะโปได้ไงถามหน่อย ผมหนึ่งกับโป เฮ้ยผมจะชนะโปได้ไงถามหน่อยทำไงอ่ะ ทำไมอ่ะ เอาฮะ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 เฮ้ยเฮ้ยฮะฮะฮะ สู้ๆไปไหนตีดิเอ้าเฮ้ยบอลหายอ้าว เกือบเกือบ เอ้า เย้ชนะโปเว้ย โอเคโอเคก็กำลังมาจบไว้อยู่โอเคนะเอาเอาอ่าหมายความว่า ผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ไปขอขอขอซูมก่อน เฮ้ย ในที่สุดก็ได้ของทองกับเขาสักทีอย่าลืมกด เอฟ พี ก่อน เฮ้ยได้ของทองเขาสักทีอันนี้ผมน่าจะฟรีมาเฮ้ย นี่แล้วหอกโพไซดอนอย่างที่เลยเพราะว่าผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย